เอาละค่ะ ข้อนี้นะคะจะเป็นเรื่องของกฎแรงดึงดูดระหว่างมวลของนิวตันนะคะ เรามาดูกันเลยเนาะ ดาวเคราะห์ดวงหนึ่งมีรัศมีเป็นครึ่งหนึ่งของโลก แต่มีความหนาแน่นเป็น4เท่าของความหนาแน่นของโลก นี่คือสิ่งที่โจทย์บอกมานะคะ เราก็จะต้องตีความให้ได้ก่อนเนาะ ว่ามันบอกอะไรมาบ้างนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยจะมีดาวโลกก่อนเนาะ มีโลกนะคะ แล้วก็มีดาวเคราะห์ เขาถาม เขามี2อย่างเนาะ สิ่งที่เขาถามคือค่าความเร่งเนื่องจาก แรงโน้มถ่วงที่ผิวของดาวเคราะห์ จะเป็นกี่เท่า ของโลกนะคะ เป็นกี่เท่า เราต้องหาให้ได้ว่า G ของดาวเคราะห์เป็นกี่เท่า ของ G โลก ซึ่งเราก็ต้องกำหนดตัวแปรให้ชัดเจนว่า G ดาวเคราะห์คือตัวแปรอะไร G โลกคือตัวแปรอะไรเนาะ นี่คือดาวเคราะห์เนาะ ดาวเฉยๆนะครูจะย่อว่าดาวนะคะ รัศมีของโลกครูจะกำหนดให้เป็น R นะคะ แล้วก็ ความหนาแน่นของโลกให้เป็นโล เฉยๆเนาะ มวลของโลกให้เป็น M M M นะคะ แล้วก็ ค่าความเร่งของโลกให้เป็น G อะไรที่เป็นของโลกนะ คือตัวแปรพวกนี้นะคะ ส่วนดาวเคราะห์รัศมีของดาวเคราะห์ให้เป็น R dash R dash อย่างนี้เนาะ dash อยู่ข้างบนนะคะ แล้วก็โลของดาวเคราะห์ให้เป็นโลแดช มวลของดาวเคราะห์ให้เป็น m dash แล้วก็ g ของดาวเคราะห์ให้เป็น g dash นะคะ สิ่งที่โจทย์ต้องการหาคือ g dash อันนี้นะ ว่าเป็นกี่เท่า ของ g โลกนะคะ คือหา g dash ว่าเป็นกี่เท่า ของ g โลกเนาะ แล้วข้อมูลที่โจทย์ให้มาในตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องตีความนะคะ เขาบอกว่า รัศมี ของดาวเคราะห์เป็นครึ่งหนึ่งของโลก แสดงว่าดาวเคราะห์นี้จะเท่ากับ โลกคือ r เนาะเรากำหนดเป็นส่วน2นะคะ เพราะว่าครึ่งหนึ่งเนาะก็หาร2ส่วนโลของโลเดตอันนี้จะมีค่าเป็น4เท่าของความหนาแน่นของโลกเรากำหนดความหนาแน่นของโลกเป็นโล ก็คือมากกว่า4เท่าเนาะก็เท่ากับ4โลนั่นเองนะคะ นี่คือข้อมูลที่เรารู้จากโจทย์เนาะ ตรงนี้นะคะ เราตีความได้มาเป็นตรงนี้เนาะ ทีนี้ ค่า g อ่ะเราเคยหามาแล้วเนาะ จากตัวอย่างที่ครูเคยบอกไว้นะคะ คือตรงนี้เนาะ เราสามารถหยิบมาใช้ได้เลยนะคะตรงนี้ ถ้าในห้องสอบเนี่ยเราไม่รู้ เราก็ต้อง ลองเอามวล m อาจจะเป็น m1 เนาะมาตั้งไว้นะคะ แล้วก็ มันมี W ใช่ไหมจากกด m1 ไว้แล้วก็มีแรง Fg ฉะนั้น Fg เนี่ยมันจะเท่ากับ M R W ของ m1 อันนี้เนาะ มันก็เลยเท่ากับ ma mg ใช่ไหมคะ ไม่ใช่ ma มวล น้ำหนักคือ mg เนาะทีนี้เนี่ยเราจากสูตร Fg เท่ากับ G m1 m2 ส่วนด้วย r square เนี่ย เราก็จะสามารถแทนค่า Fg เป็น mg ได้นะคะ แล้วก็ G แล้วก็ m ของโลกก็คือเป็น m เฉยๆเนาะ แล้วก็ m ของมวล อันนี้คือเป็น m1 G นี่เป็น m1 เนาะห้อย1หมดเลยนะคะ ส่วนด้วย r ของอันนี้คือเป็น r ของโลกเนาะ square m นี่ตัด m ก็จะได้ค่า g ออกมาก็คือสูตร g ก็คือ g เท่ากับ g ใหญ่ m ของโลกส่วนด้วย r square เนาะ อันนี้คือสูตร g ฉะนั้น ถ้า g ของโลกเนี่ย มันก็คือสูตรนี้ได้เลยเนาะ เพราะว่าเรากำหนด ตัวแปร g โลกคือ g ตัวแปร r ของโลกก็คือ r เฉยๆ ตัวแปร m ของโลกก็คือ m อันนี้ก็คือเป็นค่า g ของโลกนะคะ ของโลกนั่นเองเนาะ ทีนี้เราต้องหาค่า g ของดาวเคราะห์อันนี้ให้ได้เนาะว่ามีค่าเท่าไหร่เพื่อจะ เอาค่า g ของ โลกมาส่วนด้วยค่า g ของดาวเคราะห์เพื่อหา ว่ามันเป็นกี่เท่าเนาะย้ายข้างสุดท้ายจะหา g แดดออกมาได้นะคะ ฉะนั้นเราต้องหาค่า g ของดาวเคราะห์ออกมาให้ได้เนาะ ก็จากสูตรนี้แหละ g เท่ากับ gm เนาะส่วนด้วย r square อ่ะ ก็คือของดาวเคราะห์ m ก็แดดดาวเคราะห์ ส่วน r ก็เป็น r แดดนะคะ เรารู้ r อยู่แล้วนะว่า r มันคือ r ส่วน 2 ถ้าเราแทนเป็นเทียบกับ r โลกเพื่อให้มันตัดทอนกันตอนที่มาทำตรงนี้เนี่ยมันจะได้ตัดทอนกันแล้วเหลือเป็น เลขเท่าเป็นเหลือแค่ตัวเลขตัวแปรหายไป เราก็เลยต้องแปลงตัวแปรของ ดาวเคราะห์ให้เป็นตัว ติดเป็นตัวแปรของโลกให้หมดนะคะ แต่อันนี้เนี่ย m แดดเนี่ยเรายังไม่รู้ว่าเราจะแทนเป็นกี่เท่าของ m โลกได้ เราต้องไปหาจากโลเนาะ หา m แดดของ ดาวเคราะห์นะคะ ดาวเคราะห์ ดาวเคราะห์ จากโลเนาะ จาก โลแดดเท่ากับ4โลเนาะ โลแดดเท่ากับ4โลเนี่ย เรารู้ว่าโลเท่ากับ m ส่วน v ใช่ไหมคะในที่นี้เนี่ย มวลของเราจะเป็นมวลทรงกลมก็คือ4ส่วน3พาย r กำลัง3ก็คือสูตรของทรงกลมนะคะ นี่คือสูตรปริมาตร ของ ทรงกลมเนาะ เราก็แทนไปได้เพราะว่า ดาวมันเป็นทรงกลมอยู่แล้วเนาะ เราก็จะได้ ของ ดาวเคราะห์อันนี้เนี่ยจะเป็น ก็คือเป็น m dash 4ส่วน3 พาย r dash ใช่ไหมคะ เท่ากับ4คูณ m ของโลก ส่วนด้วย4ส่วน3พาย r ของโลกคือ r เฉยๆเนาะออกกำลัง3ด้วยนะคะลืมตรงนี้ ทีนี้ตรงนี้มันตัดกันได้เนาะตัด ตัดตรงนี้ได้แค่ค่าคงที่ตรงนี้เนาะแต่ว่ามันจะเหลือ m กับ r อยู่แต่ r นี่เรารู้คือ เป็น r ส่วน2ใช่ไหมคะ นี่ครูเขียนเป็นตัวแปรเล็กไปต้องเป็น r ใหญ่อย่างนี้นะ เราจะแปลง r เด็ดอันนี้ให้เป็น r ของโลกเนาะเป็น r m prime เด็ดไม่ใช่ prime เด็ดนะคะเป็น r นี้จะเป็น r ส่วน2กำลัง3เนาะ เท่ากับ 4m ส่วนด้วย r กำลัง3นะคะสุดท้ายเราจะตัด r ตรงนี้ได้ ข้างล่างนี้จะเป็น2 2 2คูณยกกำลัง3ก็เป็น8เนาะ ทีนี้ อันนี้มันเป็นส่วน1ส่วน8อยู่เนาะมันจะเป็น 8m dash เท่ากับ 4m ใช่ไหมคะ m dash ก็จะมีค่าเท่ากับ m ส่วน2นั่นเองเนาะอันนี้เราเอาไปใช้แทนลงในสมการตรงนี้ได้นะคะ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวขอจัด ให้มันอยู่ในรูปที่ อันนี้เราหา ค่า m dash เนาะ เราแทนนะคะ g dash ของเราจะมีค่าเท่ากับ g m ส่วนกับ2เนาะแทน m dash มาจากตรงนี้ได้เลยนะคะ แทนมันจากตรงนี้ได้เลยเนาะ ส่วนด้วย r ของโลกส่วน2กำลัง2เนาะเพราะว่าเรารู้จักโจทย์อยู่แล้วนะคะ เราเอาอันนี้แหละมาแทน ลงในนี้เนาะ G ของโลกตั้งก่อนเนาะ GM ส่วนด้วย R square เนาะ แล้วการหารคือการคูณแล้วก็เอาเศษกลับส่วนเนาะ เป็น R ส่วน2กำลัง2นะคะ ตัดกับ G M ส่วน2นะคะ แค่นี้เองเนาะ แล้วเราก็จะตัด G ตัด M ตัด ตัด ตัดตรงนี้ อันนี้จะเหลือ1ตัดก้อนนี้จะเหลือ1ส่วน4ใช่ไหมคะ อันนี้จะเป็น1ส่วน2เนาะ นี้เราก็ต้องจะได้เป็น ตรงนี้ dv นะคะ จะเป็น g dash ตรงนี้จะเท่ากับ1ส่วน4คูณกับ อันนี้ก็กลับกลายเป็น2แทนเนาะ อาจจะเป็น2ใช่ไหมคะ นี่ได้1รอแป๊บนึงนะคะ พอดีมันหลุดค่ะ ทีนี้เราก็ได้แล้วเนาะ g ของเราเนี่ย จะมีค่าเท่ากับ g dash ของเราเนาะ จะมีค่าเท่ากับเราย้าย2มาฝั่งนี้เนาะ แล้วก็ย้าย g dash มาฝั่งนี้ แล้วก็กลับข้างนะคะจะได้เป็น 2g นี่ก็คือคำตอบของเรานะ g ของดาวเคราะห์จะเป็น2เท่าของ g โลกนั่นเองนะคะ สรุปว่า g ของ ดาว เคราะห์ เป็น2เท่า ของ G โลกนะคะ โอเคเนาะ